เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาดูข้อ สี่สิบห้า กันต่อเลย เป็นข้อสุดท้ายของ passage นี้แล้ว ก็ ก็เราก็มาอ่านโจทย์กันนะคะ เอ่อ จากเดี๋ยวพี่จะทวนจากของที่แล้วของข้อที่แล้วก่อน ก็คือเขาบอกว่า a, a, a guard supplies him with uh, supply him with some bristle ก็คือการ์ดเนี่ยจัดหาเอ่อจัดหาขนสัตว์มาให้ อันนี้พี่ขอแก้นิดนึงคือเมื่อกี้พี่อ่านออกเสียงผิดไปหน่อย มันต้องอ่านว่า bristle นะคะ คือมันจะไม่ได้ออกเสียงตัว T เมื่อกี้พี่ไปอ่านว่า bristle ก็ขออภัยตรงนี้ด้วยค่ะ น้องๆจะได้อ่านกันถูกต้อง ก็ต้องเป็นเขาต้อง อันนี้จะอ่านเหมือนไม่มีตัว T นะคะ จะเป็น bris เอ่อ bristle เอ่อ a guard supplied him with some bristle. After boring holes into the bone, Adit tied the bristle into tufts and wedged them into the holes. ก็คือ เอ่อหลังจากที่ หลังจากที่เอ่อเจาะรูไปบนกระไปบนกระดูกแล้วเนี่ยอดิตเนี่ยก็แบบมัดเอ่อขนสัตว์ให้ให้อยู่ให้กลายเป็นปอยผม ให้กลายเป็นปอยปอยแล้วก็อัดไออัดปอยอัดขนสัตว์เหล่านี้เข้าไปอยู่ในรู แล้วจากนั้นก็เป็นเว้นไว้ใช่ไหมคะ ก็มาดูกันว่าประโยคปิดประโยคไหนเนี่ยถึงจะเหมาะสมที่สุดสำหรับการปิด passage นี้ ก็ คือคือประโยคปิดเนี่ยจะต้องแบบว่าค่อนข้างแบบว่าเข้าแบบว่าครอบคลุมความหมายทั้งหมด แล้วก็แบบว่าเข้ากับเนื้อความ อ่าถ้าอันแรก that is why he made the first toothbrush นั่นคือเหตุผลที่ เขาเอ่อสร้างนั่นนั่นคือเหตุเอ่อนั่นคือเหตุผลที่เขาสร้างแปรงสีฟันอันแรกขึ้นมา คืออันเนี้ยมันจะผิดความหมาย แบบว่าเขาเรียกความหมายมันไม่เข้า ความหมายไม่เข้า กับย่อหน้า คือความหมายเนี่ยจะต้องเข้ากับย่อหน้าย่อหน้านี้ คือย่อหน้าเนี้ยเขาอธิบายถึงวิธีการ วิธีการเอ่อ วิธีการทำแปรงสีฟัน แต่อันเนี้ยเขาไปบอกว่านั่นคือแบบว่า that is why he made เอ่อ the first toothbrush ก็คือแบบว่า นั่นคือเหตุผล ที่เขาสร้าง แปรงสีฟัน อันแรก คือถ้าสมมติว่าอันเนี้ยไปอยู่ใน paragraph ที่สองอาจจะยังพอได้อยู่ เพราะว่าเนี่ย paragraph ที่สองเขาพูดถึงว่าแบบว่าอยู่ดีๆเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าแบบว่าการแปรงฟันเนี่ยน่าจะง่ายกว่าการเช็ดฟัน แต่ว่าอันเนี้ยคืออันเนี้ยมันเป็นประโยคปิดของ เอ่อของของอันเขาเรียกของย่อหน้าที่สามซึ่งย่อหน้าที่สามอธิบายถึงวิธีการทำไม่ได้อธิบายถึงเหตุผล อันเนี้ยคือไม่ได้อธิบายถึงเหตุผลที่เขาสร้างแปรงสีฟันขึ้นมา ดังนั้นอันเนี้ยก็เลยความหมายแบบว่าไม่เข้ากับย่อหน้าก็เลยผิดสำหรับข้อนี้นะคะ ข้อ สอง that is how that's how the first toothbrush was made นั่นคือเอ่อนั่นคือที่มาของที่มาว่าแปรงสีฟันด้ามแรกเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไรเอ่ออันเนี้ยดูเป็นอันที่ความหมายที่จะความหมายเนี่ยเข้าใจเข้ากับใจความทั้งหมดของเรื่องมากที่สุด แต่เดี๋ยวพี่ก็ติ๊กไว้ก่อน ลองไปดูข้ออื่นก่อน ข้อ สาม In the end it was the first tooth เอ่อ it was the first toothbrush making แล้วก็ในตอนสุดท้ายเนี่ย มันก็กลายมันก็เป็นการสร้างเป็นการสร้างแปรงสีฟันอันแรกขึ้นมา เอ่อ อันนี้ก็ดูคลับคล้ายคลับคลาเดี๋ยวพี่ข้ามไปก่อนแล้วกัน Therefore ข้อ สี่ therefore ดังนั้น That was the first toothbrush to make เออมันเป็น มันเป็นแปรงสีฟันอันแรกที่จะสร้างขึ้นมา ข้อ ห้า Also that is how เอ่อ that is how to make the first toothbrush อ๋อ also ก็คือแบบว่ายิ่งกว่านั้น เช่น หรือว่าแปลว่าเช่นกัน Also that is how the that is how to make the first toothbrush อันนี้คือความหมายผิดเพราะว่าคืออันนี้มันไม่จำเป็นต้องมี also แบบว่า เอ่อ อันเนี้ยไม่จำเป็นต้องมี also พี่คิดว่าถ้าข้อเนี้ยถ้าตัด also ไปอาจจะยังตอบพอได้เลยเพราะว่ามันคือแบบเนี่ย also นั่นคือวิธีในการ เอ่อ นั่นคือวิธีในการสร้างแปรงสีฟันอันแรก แต่พอมันมี also มาเนี่ยแบบยิ่งกว่านั้นนั่นคือวิธีการแปรงสีฟันอันแรกคือมันไม่จำเป็นต้องมี also ตรงเนี้ยอันนี้ก็เลยผิด ส่วนข้อ สาม ข้อ สี่ Therefore that was the first toothbrush to make. In the end that was the first toothbrush making ในตอนสุดท้ายนั่นคือ เออนั่นคือการทำแปรงสีฟันอันแรก เออคือพี่คิดว่าข้อ สาม ข้อ สี่อ่ะไม่ได้ผิดขนาดนั้น แต่ข้อสองอ่ะตรงความหมายที่สุด เพราะข้อสองแปลว่า นั่นคือ นั่นคือ เอ่อ นั่นคือที่มาว่าแปรงสีฟันด้ามแรกเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ซึ่งอันเนี้ยถ้าเอาไปใส่อ่ะมันจะความหมายมันจะ smooth ที่สุด เพราะว่าเขาอธิบายวิธีการสร้างแปรงสีฟันมาทั้งหมดดืดๆๆเนี่ย ตั้งแต่ไปเก็บกระดูกมา เออแล้วก็เออเอาเนี่ยเจาะรู แล้วก็เอาขนสัตว์เนี่ยมัดเป็นปอย แล้วก็อัดเข้าไปในรู แล้วก็ดังนั้นเหมือนกับพอสรุปเนี่ยมันก็จะแบบว่าเข้า คือมันเป็นอันที่แบบเข้ากับใจความของเรื่องทั้งหมดได้มากสุดก็คือสรุปเป็นก็คือเป็นการสรุปว่านั่นคือที่มาว่าแปรงสีฟันอย่างแรกเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ดังนั้นข้อเนี้ยก็คือข้อที่ถูกต้องที่สุด ก็พี่ก็จะใส่นะคะ That is how the first toothbrush was made โอเค ก็คำตอบที่ถูกต้องคือข้อสองนะคะอย่างที่พี่บอกว่าอย่างอันเนี้ยคือข้อสาม สี่มันไม่ได้แบบถึงกับผิดไปเลย คือมันไม่ผิดเท่าข้อหนึ่งกับข้อห้าแต่ว่าแค่ว่าข้อสองเนี่ยใส่แล้วมันความหมายมันเข้าที่สุด นั่นนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวพี่จะลองอ่านทั้ง paragraph ให้ฟังอีกรอบเนาะ เราจะได้ดูว่าทั้ง paragraph เต็มๆเนี่ยเป็นยังไง If you if you find brushing your teeth a tiring chore, you can blame it on an English prisoner, William Addis. William Addis was arrested in seventeen seventeen, uh, seventeen, seventeen seventy for starting a riot and was sent to the notorious notorious Newgate Prison. ก็คือแปลความหมายทั้งเอ่อย่อหน้านี้คะถ้าคุณพบว่าการแปรงฟันเนี่ยเป็นงานที่น่าเบื่อ คุณสามารถโทษเอ่อโทษมันเนี่ยสามารถโทษนักโทษชาวอังกฤษที่ชื่อว่าวิลเลียมแอดิส วิลเลียมแอดิสเนี่ยเป็นเอ่อถูกจับกุมในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์สำหรับเพราะว่าเขาไปเอ่อเริ่มการจลาจลแล้วก็ถูกส่งไปยังคุกที่มีชื่อเสียงไม่ดีก็คือคุกนิวเกตคุกนิวเกตนั่นเอง Unlike many of his fellow prisoners, Addis have a lively and questioning mind, one that he wants to put to use once he was released. For example, one morning, Addis was cleaning his teeth in the usual way with a rag when an idea came to him. Wouldn't it be easier and more effective to brush teeth instead of wiping them? ก็เขาบอกว่าเนี่ยแตกต่างจากบรรดาเพื่อนนักโทษของเขาอดิสเนี่ยมีไอเดียมีความคิดที่กระตือรือร้นแล้วก็ช่างสงสัยที่แบบว่าเขาเนี่ยต้องการจะนำเอ่อเอาไปใช้หลังจากที่เขาถูกปล่อยตัว ก็ตัวอย่างเช่น เช้าวันหนึ่งเขาเนี่ยถูก เอ่อ ตัวอย่างเขาเช้าวันหนึ่งเขา เขาอะ เอ่อกำลังทำความสะอาดฟันในในวิธีปกติที่เขาทำด้วยผ้าคีริ้ว ในตอนที่ความคิดความคิดหนึ่งเนี่ยเข้ามาในหัวเขา มันจะไม่ง่ายกว่าหรอ มันจะไม่ง่ายกว่า แล้วก็ effective กว่าหรอที่จะ แปรงฟันแทนที่จะทำเอ่อใช้การเช็ดฟัน The next day, he picked a small bone for a piece of meat he had for dinner and took it back to his cell. A guard supplied him with some bristle. After boring after boring holes into the bone, Addis tied bristle into tufts and wedged them into the holes. That is how the first tooth tooth อ่า พี่เขียนตก H ไป tooth toothbrush was made. ก็คือวันต่อมาเขาก็เลยไปเเก็บกระดูก มาจากชิ้นเนื้อที่เขากินเป็นอาหารเย็น แล้วก็นำมันกลับไปยังห้องขัง เจ้าหน้าที่เรือนจำเนี่ยก็จัดหาขนสัตว์มาให้เขา แล้วก็หลังจากที่เขาเจาะรูเข้าไปในกระดูกแล้ว เขาก็มัดขนสัตว์เป็นปอย แล้วก็อัดมันเข้าไปในรู และนั่นก็คือที่มาว่า แปรงสีฟันอันแรกเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ก็อันนี้ก็จบของ part ของ paragraph เอ่อของ ของ paragraph ทั้งหมดก็คือจบ part นี้นะคะ ก็ เป็นจบไปแล้วกับ part ของ writing ability ก็จะเห็นได้ว่า part writing ability เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ ส่วนใหญ่มันจะไม่ได้วัด เรื่องของเอ่อความหมายซะทีเดียว คือบางข้อเนี่ยอาจจะเอาความหมายไปใส่ไม่ได้ คือ writing ability คือวัดทักษะการเขียน แต่ว่าคือแทนที่เขาจะบอกว่าให้มาเขียนให้เราให้เรามานั่งเขียนให้ดูเงี้ยเขาเขาก็จะเป็นแบบ choice มา ซึ่งน้องก็จะเห็นได้ว่า choice แต่ละ choice เนี่ย คือมันจะเป็นเรื่องของแบบว่าการเขียนว่าแบบว่า แบบว่าอย่างเช่นสมมติอย่างข้อสี่สิบห้าก็คือแบบว่าจะจบประโยคยังไงให้มันดีที่สุด ข้อ สี่สิบสี่ ก็คือข้อ สี่สิบสี่ เนี่ยจะวัดว่าแบบน้องสามารถเรียงคำได้ถูกหรือเปล่าว่าเราควรจะเรียงคำเรียงคำยังไง ข้อ สี่สิบสาม ข้อ สี่สิบสาม ก็เหมือนกันว่าเนี่ยเราจะเรียงคำถูกหรือเปล่า อันเนี้ยคือจะใช้คำถูกหรือเปล่าว่าการเนี่ยนำกลับไปที่ห้องขังของเขาเนี่ย back to เนี่ยแปลว่านำกลับไป ข้อ สี่สิบสอง ข้อ สิบสอง ก็เหมือนกันแปลว่าแบบว่าน้องจะพูดว่าการจะพูดว่าเนื้อชิ้นหนึ่งเนี่ยน้องจะเรียงถูกหรือเปล่าว่ามันต้องเป็น a piece of meat นะไม่ใช่ meat in a piece piece for meat อะไรเงี้ยแล้วก็ข้อ สี่สิบเอ็ด ข้อ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบเอ็ด ก็จะดูว่าเนี่ยน้องใช้คำแบบว่าขึ้นต้นได้ถูกได้ถูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็รวมถึงข้ออื่นๆอีก ข้อ สี่สิบ ก็เนี่ยอย่างที่บอกก็คือแบบว่าน้องจะเรียงถูกหรือเปล่าว่าเนี่ย instead of แปลว่าคือแปลว่าแปรงฟันเนี่ยดีกว่าการเช็ดถูนะ อะไรอย่างนี้คือคือมันมีเนี่ยทั้ง สิบ ข้อเนี่ยก็คือวัดเรื่องของทักษะการเขียนนั่นเองค่ะ ก็อันเนี้ยอาจจะต้องคืออันนี้อาจจะยากนิดนึงตรงที่ว่ามันต้องแบบว่า บางข้อมันจะต้องเป็นข้อที่เราแบบว่าเคยอ่าน เรารู้ว่ามันใช้ idiom อย่างนี้ หรือว่าเราเคยอ่านเห็นผ่านตาว่าวิธีเขียนเนี่ยมันต้องเรียงคำเรียงประโยคเอ่อต้องเรียงคำมาในประโยคอย่างนี้ถึงจะถูกต้องก็ แต่ก็ถ้าน้องฝึกทำโจทย์บ่อยๆเนี่ยก็พี่เชื่อว่าน้องๆก็จะสามารถทำได้แน่นอนค่ะเทปนี้นะคะ พี่ก็จะมาสอดแทรกคำศัพท์ที่พี่คิดว่าน่าสนใจให้น้องๆ เพราะว่าเอ่อพี่สังเกตว่าจากเอ่อจากของ paragraph ที่แล้ว paragraph ที่แล้วเนี่ย passage ที่แล้วอ่ะมันมีคำศัพท์ที่พี่ว่าน่าสนใจเยอะมากเลย ก็แต่ถ้าน้องๆคนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองแบบว่าแม่นคำศัพท์อยู่แล้ว แบบว่าตอนอ่านแล้วก็รู้สึกว่าอ่านได้แบบ flow ได้ smooth อยู่แล้ว ก็จะข้ามเทปนี้ไปเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าแบบว่าศัพท์ยากมันเยอะกันก็เดี๋ยวพี่จะมาทวนคำศัพท์ให้เนาะว่าคำศัพท์ที่น่าสนใจในข้อเมื่อกี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็อันแรกนะคะก็คือ chore ก็คือเป็นแบบว่าพวกเอ่องานที่น่าเบื่อ แต่ต้องทำ คือมันจะพวกเอ่อมันจะแบบว่าพวกเนี้ยก็จะอย่างเช่นแบบงานบ้านงานอะไรเงี้ย ก็คืออันเนี้ยก็จะแปลว่าแบบว่าเหมือนพวกแบบว่า job แปลได้แบบเนี้ยเชิง job duty อะไรเงี้ย แต่ว่าคือถ้า job พวกถ้าแบบว่าพวก job duty อ่ะมันจะเป็นเหมือนพวกแบบงานหน้าที่ แต่ว่า chore มันจะแบบว่าค่อนข้างเจาะลงไปหน่อยว่าแบบว่าเป็นงานแบบว่างานที่ต้องทำประจำงานน่าเบื่อสมมติอย่างพวกแบบเนี้ยงานบ้านซักผ้าอะไรเงี้ย แล้วอย่าง tiring เมื่อกี้ก็คือ tiring ก็คือแบบว่าน่าเหน็ดเหนื่อย เพราะงั้นพอเอามารวมกันก็แบบว่า tiring chore ก็เลยแบบว่าเป็นงานบ้านเออเนี่ยงานที่น่าเบื่อน่าเหน็ดเหนื่อยที่จะต้องทำอะไรเงี้ยที่เขาบอกว่า if you finding find brushing your teeth is a tiring chore ก็คือแบบว่าถ้าคุณพบว่าการแบบว่าแปรงฟันเนี่ยมันเป็นงานที่แบบน่าเหน็ดเหนื่อย แล้วก็น่าเบื่ออะไรเงี้ยก็ก็อันนี้ก็เป็นความหมายของคำว่า tiring แล้วก็คำว่า chore นะคะแล้วก็ prisoner แปลว่านักโทษ แต่ว่า prison เนี่ยแปลว่าคุก ก็จะเห็นได้ว่าก็คือ อันนี้ก็คือใส่แค่คำว่า ner ลงไปแล้วก็จะกลายเป็น เอ่อ ก็จะจากคำว่าคุกเนี่ยก็จะกลายเป็นนักโทษนักนักโทษได้ ก็คำว่ามันจะมีอีกอันนึงก็คือคำว่า cell cell เนี่ยแปลว่าห้องขัง ก็คือแบบว่าคือมันจะค่อนข้างคือคุกคือ prison มันจะพูดถึงว่าคุกแต่ว่าเวลาในคุกในในคุกเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าห้องขังของแต่ละคนอะไรเงี้ยเพราะงั้นที่แบบว่าใน paragraph มันจะมีที่บอกว่าแบบว่า he took he took it back to his cell ก็คือนำกลับไปยังห้องขังของเขา เขาจะไม่ใช้คำว่า he took back to his prison เพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่ามันไม่ใช่แบบว่าทั้งคุกเป็นของเขาหรืออะไรเงี้ย คือมันแค่แบบว่ามีห้องขังของเขาบอกว่าในคุกก็จะมีห้องขังเล็กๆของแต่ละคนอะไรอย่างงี้ บางทีคุกบางทีเขาก็จะใช้คำว่า jail ก็ได้ ใช่ แล้วก็ เออเมื่อกี้มีคำว่า guard คือ guard เนี่ยที่จริง guard มันแปลว่าแบบว่าพวกแบบว่าผู้คุมอะไรเงี้ย ผู้คุมก็สมมติพวกบอดี้การ์ดก็แบบว่าบอดี้การ์ดก็จะแบบว่าผู้คุมส่วนตัวอะไรอย่างงี้ แต่พอในเชิงที่เนี่ยในที่เนี้ยเขากำลังพูดถึงพูดถึงแบบว่าห้องคักการขังคุกอยู่การ์ดก็เลยเป็นแบบว่าผู้คุมเรือนจำแล้วก็มี arrest arrest เนี่ยแปลว่าจับกุม ถ้าเป็น verb สามก็คือ be arrested เท่ากับถูกจับกุมโอเคแล้วก็มีคำว่า riot แปลว่าการจลาจล เพราะงั้นที่จะแบบว่า เออเขาเป็นคนแบบเริ่มการก่อจลาจลก็เลยกลายเป็นแบบว่า start a riot ก็คือแบบเขาเนี่ยเริ่มการจลาจลเขาก็เลยโดนจับนั่นเอง แล้วก็คำอื่นๆก็ยังมีอีกตัวอย่างเช่น ก็ยังมีคำอื่นๆก็เอ่อมีคำว่า notorious แปลว่าซึ่งมีชื่อเสียง ในทางไม่ดี ก็เอ่ออันนี้เดี๋ยวพี่จะขอเน้นเรื่องการออกเสียงนิดนึง เราจะได้แบบว่าเอ่อเข้าใจเวลาเราพูดเราจะได้อันนี้ อันนี้จะอ่านว่า riot นะ คือแบบบางทีเมื่อกี้บางเทปพี่อาจจะเผลอพูดเป็นว่า riot ไปพี่ก็ขอโทษด้วย เอ่อ อันนี้ต้องอ่านว่า ri Riot ใช่ แล้วก็เอ่ออย่างคำว่า notorious ก็คือเป็น notorious notorious อย่างนี้กันอ่ะก็คือเอ่อเนี่ยมีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีประมาณซึ่งก็คือประมาณแบบ bad reputation reputation คือชื่อเสียง อาจจะเคยฟังเพลงของ Taylor Swift ก็จะมีคำว่า big reputation ก็แบบฉันเนี่ย เราเนี่ยมีชื่อเสียงกันมากอะไรเงี้ย แต่พอเป็น bad reputation bad reputation ก็คือชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีนั่นเอง มีคำไหนอีก lively เท่ากับแบบกระตือรือร้นใช่ไหมคะ อันนี้อ่านว่า lively นะคะ ไม่ใช่ lively พี่เมื่อกี้พี่แบบพี่ถ้าพี่เผลออ่านผิดไปก็ขอโทษด้วยเป็นอ่านว่า lively ซึ่งก็จะเท่ากับ energetic active vigorous dynamic ใช่ อะไรอย่างนี้หรืออาจจะแบบว่าเอ่อ enthusiasm enthusiastic ใช่ค่ะ cheerful แล้วก็คำไหนอีกที่น่าสนใจ rag เท่ากับผ้าคีริ้ว ใช่ อันนี้ก็ อันนี้ อันนี้ดูผ้าคีผ้าคีริ้ว ผ้าคีริ้วสะกดอย่างผ้าคีริ้วแล้วกัน ผ้าคีริ้ว อย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ก็อันนี้อันนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าพี่เคยไปแลกเปลี่ยนเนี่ย แล้วพี่ก็พยายามจะพูดกับโค้ชว่าขอผ้าคีริ้วหน่อย พี่ก็แบบว่านึกไม่ออก ว่าจะแบบว่าต้องใช้คำว่าอะไรที่จะแบบขอผ้าคีริ้ว ก็สื่อสารกันอยู่ประมาณห้านาทีกว่าเขาจะเข้าใจว่า อ๋อ เขาก็แบบ อ๋อ you need a rag rag ก็คือผ้าคีริ้วนั่นเอง เอ่อคำไหนอีก มีคำว่า คำว่า bristle เท่ากับขนสัตว์ แล้วก็ tuft เท่ากับปอยผม weight ก็คืออัด นี่ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่พี่คิดว่า เอ่อ น่าจะแบบว่าเป็นคำศัพท์ที่พี่คิดว่าน่าสนใจในเอ่อใน passage ที่เราอ่านกันไปกันเมื่อกี้นะคะ ก็พี่ก็เสริมพวกคำที่แบบว่า synonym ให้นิดหน่อย อย่างนี้แบบว่าคำพวกนี้ก็แบบใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเกิดน้องคือถ้าเกิดยิ่งเรารู้คำศัพท์เนี่ย มันก็จะทำให้แบบว่าเราสามารถอ่าน passage ได้อย่างเข้าใจ แล้วก็ตอบคำถามได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ครูบอกให้ดูคลิปความรู้นี้ เพื่อนบอกอันนี้ดีคลิปนั้น ที่บ้านบอกดูคลิปเนี้ย ด้วยละกัน หนูเลยดูทุกวันเอ่ย